สวัสดีค่ะ วันนี้หมอว่านะคะ รวบรวมนะคะ การพยากรณ์การทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันถึงการจูบ จูบกับคนแปลกหน้า จูบกับเด็ก จูบกับผู้ใหญ่ หรือจูบกับคนรัก จะเกิดและหมายความว่าอย่างไร ในส่วนของการทำนายฝันเรื่องของการจูบต้องดูวันและเวลาในการฝันด้วยนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์การฝันแต่ละครั้งจะเกี่ยวเนื่องกับบุคคลอื่นด้วย มาดูค่ะ ถ้าคุณฝันว่าคุณจูบ ให้ทำนายฝันว่าได้จูบกับคนรักหรือเพศตรงข้าม ทายว่าจะมีเรื่องเดือดร้อนตามมา ยากจะแก้ไข หรืออาจจะเกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่มีที่สิ้นสุด แต่ก็เหมือนกันค่ะ บางตำรากลับกันจะได้พบคู่ครอง คนรัก มีความสุขทางกามารมณ์ มีโชคก้อนใหญ่จากเพศตรงข้าม เลขเสี่ยงโชค 24 34 49 734 629 2. ฝันได้จูบหอมแก้มเด็กเล็ก ทำนายฝันว่าจะได้ลาภหรือสิ่งของเป็นของกำนัล 3. ถ้าได้จูบในฝันกับคนสูงอายุกว่า ทำนายฝันว่าจะได้ลาภจากผู้ใหญ่ 4. ถ้าจูบสัตว์เลี้ยงหรือคนรัก ทำนายฝันว่าจะได้รับเคราะห์เล็กๆน้อยๆจากคนในบ้าน หรือคนรักหรือมิตรสหายใกล้ชิดนำพาความเดือดร้อนมาให้เราได้ค่ะ 5. ในฝันนั้นจูบกับเพศตรงข้ามเป็นคนแปลกหน้า ทำนายฝันว่าคุณกำลังมีคนแอบชอบอยู่แต่ไม่แสดงเนื้อไม่แสดงตัว 6. ฝันว่าได้กอดจูบเพศตรงข้ามในเชิงชู้สาว หรือกอดรัดด้วยแรงตัณหาความใคร่ ทำนายฝันว่าฝันนี้ไม่ดีนัก จะเกิดความเร่าร้อนเดือดร้อนเรื่องเงินทอง คนรักมีปากเสียง เสียหายด้วยชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศ ถูกติฉินนินทาเสื่อมเสียเงินทอง หรืออาจมีเรื่องฟ้องร้องคดีความตื่นนอนควรรีบล้างหน้าสระผมทำความสะอาดร่างกาย แล้วค่อยแก้ฝันจากเรื่องเลวร้ายอาจกลายเป็นดี เลขเสี่ยงโชค 07 08 980 แต่ไม่ควรเสี่ยงมากนะคะ 7. ฝันว่าเป็นชู้ หรือกอดจูบกับคู่ครองของคนอื่นที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ทำนายฝันว่าจะมีเรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้น มีปัญหาหนักหนาแบบหาทางออกไม่ได้ จะถูกหลอกให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองอย่างง่ายดาย ดังนั้นอย่าได้ทำตนเป็นคนหูเบาเชื่อใครง่ายๆ จะถูกหลอกได้ เป็นความฝันที่เกิดจากลางสังหรณ์ เลขเสี่ยงโชคไม่มี 8 ฝันว่าได้กอดจูบกับเมียของเพื่อน ทายว่าท่านจะได้ลาภจากเพศตรงข้าม แต่สุดท้ายจะถูกหลอกให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองมากกว่าที่จะได้ลาภนั้น เลขเสี่ยงโชคไม่มี โดยปกติแล้วการฝันเรื่องของการจูบมันมาจากจิตใต้สำนึกของเรามีความปรารถนาที่อยากได้ความรักความอบอุ่นจากแฟนในขณะที่เรามีปัญหากัน ก็ทำให้เกิดจิตสังวรในการบังคับให้เราฝันได้ เพราะฉะนั้นการฝันว่าจูบจึงไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคมากนักนะคะ และการฝันว่าจูบนั้นมันจะต้องมีวันกำหนด มีช่วงเวลาที่สำคัญด้วย มันจะไม่ได้บ่งบอกว่าจะต้องเป็นตัวเราเสมอไป จะเป็นการพบเนื้อคู่เสมอไป ขอบคุณสำหรับการติดตามหมอวาด Amazing Tarot นะคะ เดี๋ยวหมอวาดจะนำคลิปนะคะ แล้วก็เรื่องราวการทำนายฝันต่างๆ มารวมไว้ที่ช่องหมอวาด Amazing Tarot นี้ และรวมถึงเลขเสี่ยงโชคที่คุณอาจจะโชคดีก็ได้ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายฝันครั้งหน้านะคะ ว่าเราฝันถึงสิ่งใดทำนายว่าอย่างไรสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับฟัง อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน ด้วยรักและปรารถนาดีหมอวาดค่ะ